โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับ อยู่กับช่อง NiCoTinE นะครับผม
I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my
โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวมาทำเทปพิเศษนะครับผม วันนี้ผมจะมา เล่น ผมจะมาสู้กับซอมบี้นะครับ 10 ตัว 1 ต่อ 10 จะไหวหรือไม่อยากรู้ไปชมกันได้เลย อันนี้คือชุดเกราะของผมนะครับผมขั้นแรกขอ enchant ก่อนแล้วกัน ต้องทำการ enchant ก่อนนะครับ งั้นสู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้จริง เราต้อง enchant ไว้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม enchant กันเลย ฮึบ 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 นี่ โอเคนะครับ หนึ่งอัน อันนี้ต่อไป โอ้ น่าจะดี ดีหมดแล้วแหละสำหรับกูเนี่ย โอเคนะครับ เราก็ทำการ enchant แล้ว แต่เราจะไม่ตีนะ เดี๋ยวมันโกงเกิน ส่วนดาบเนี่ย เราขอ enchant หน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ enchant ได้ไหมวะ อ้าว enchant ได้ เราต้องเอาอาวุธให้ครบมือนะครับ เอ้ย 1 ต่อ 20 ดีกว่า 1 ต่อ 20 อ้าว เชี่ย เดี๋ยวนะ ยิงได้เลยไหมวะ โอ้ 3 ดอก เยอะ ต่อไป แป๊บหนึ่ง ขอลอง game mode Survival ก่อน โอเคนะครับ ต้องใช้ลูกธนู ใช้ลูกธนูใช่ไหม ธนูธรรมดาอยู่ไหนวะ นี่แหละ แล้วก็มีอาวุธอะไรอีก ดูก่อนนะ แอปเปิลทอง แอปเปิลทอง ผมมา 64 อันเลย อันนี้ทิ้งก่อน โล่ไม่ต้องมีหรอก เดี๋ยวโกงเกิน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเสกซอมบี้ก่อน เดี๋ยวเราจะเป็นกระจกนะครับผม กระจกอันไหนก็มาเหอะเฮียขี้เกียจหา ซอมบี้20ตัวกับคน1คนจะไหวหรือไม่ ไปชม ไข่ซอมบี้ ประมาณแถวไหนวะอันนี้แหละ ไข่ซอมบี้เนี่ย อันนี้แหละ แม่ง ลืมไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคนะครับ ผมขอ ผ่อนเสียงหน่อยละกัน ผ่อนเสียงแม่ง น้อยๆก่อน เสียงแม่งคือแบบประสาทกูแทบแตก เดี๋ยวเราเป็น game mode survival ก่อนนะครับ โอเคนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ผมก็จะเริ่มสู้กันครับ 1 ต่อ 20 จะไหวหรือไม่ แกก็มาชมมาได้เลย เฮ้ย ผมมีอันนี้ด้วยวะ เข้ามาสิ เชี่ย เชี่ย ฮึบ นี่ ตีไป ตีไป ออกมา ตีศูนย์ โอ้ย ตีศูนย์ อ้าว ผมต้องหาทางมาเก็บตีศูนย์ สวย ได้ตีศูนย์ละ จะไหวไหมเนาะกู เปลี่ยนทางแป๊บ ฮึบ ไม่เข้าเลยว่ะ ฮึบ โอ้ยโอ้ย มันไล่ มันตีผม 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 ตีศูนย์ สวย ผมรับฟัง ฮึบ นี่ นี่ มา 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 ไหวป่ะ ต้องไหว ผมไม่แชร์เพื่อนทองอะ ผมไม่แชร์เพื่อนทอง ตีศูนย์ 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 ฮึบ เก็บตีศูนย์ด้วย ฮึบ โอเค นี่ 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 ถึงศูนย์ฆ่ามัน โอเคนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม